อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า เพียงหนึ่งสังหารนับสิบฆ่าทุกคนช่วยกันฆ่ามัน ฉินเฟิงส่งเสียงหื่อๆในลำคอพลังสมาธิล็อกใส่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณคนแรกที่ทะยานเข้ามาเบื้องหน้าเขา โอบกอดทมิฬก้าวแห่งหมอกท่าร่างภูตพราย ฉินเฟิงลอบใช้ ability อย่างลับๆขณะเดียวกันความเร็วของเขาพุ่งสูงขึ้นกำลังภายในอันมหาศาลทลายพลังป้องกันร่างกายของอีกฝ่ายทันทีเมื่อไรซึ่งกำลังภายในคอยขวางกั้นในสายตาของฉินเฟิงศัตรูก็ไม่ต่างไปจากสุนัขที่พร้อมถูกไม้ไล่ตะเพิด นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการบดขยี้ของกำลังภายใน อุหัวกระเด็นขึ้นฟ้าเลือดสาดกระจาย นักฆ่าคนหนึ่งตกลงสู่ความตาย ฉินเฟิงหันกลับมากำลังภายในพลุ่งพล่านเดือดดาลกระโจนเข้าหานักฆ่าคนต่อไป เริ่มละเลงสังหารหมู่ครั้งใหญ่ ไอ้มือปืนอีกคนถูกฝ่ามือเฉือนเข้าที่ลำคอยังไม่ทันกรีดร้องสุดเสียงก็สูญสิ้นเรี่ยวแรง ร่วงแหมะลงกับพื้น นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ผู้ใช้ ability มองฉินเฟิงที่แม้จะถูกท่าคลื่นเปลวเพลิงของตนโถมเข้าปกคลุม แต่ก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆกลับกลายเป็นตนซะอีกที่ถูกสะเก็ดไฟกระเซ็นเข้าตาในจังหวะที่อีกฝ่ายโฉบกายเข้ามาพร้อมเหวี่ยงหมัดงัดเข้าเต็มชายโครงเมื่อต้องเผชิญกับพละกำลังมหาศาลร่างกายที่อ่อนแอของผู้ใช้ ability ไม่อาจทานรับไหวถูกบดขยี้โดยตรง มีสภาพไม่ต่างไปจากพายเนื้อ สังหารลงได้อีกหนึ่ง เมื่อใช้บ่อยๆฉินเฟิงก็เริ่มชำนาญท่าร่างภูตพรายมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การปิดล้อมกลับไม่มีใครเลยที่สามารถจับตัวเขาได้ เหล่านักฆ่าระดมโจมตีมั่วซั่วไปหมดแต่คนที่ได้รับบาดเจ็บกลับมีเพียงฝ่ายเดียวการต่อสู้ดำเนินไปได้เพียงสิบนาทีแต่กลับมีผู้เสียชีวิตมากกว่ายี่สิบคน ที่เหลืออยู่อีกไม่ถึงครึ่งรู้สึกหวาดกลัวจับใจ นี่พวกเขากำลังต่อสู้กับผีสางตนใดกันแน่ถอยสู้ต่อไม่ไหวแล้ว เงินก็ยังไม่ได้ไม่สมควรเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ นักฆ่าคนหนึ่งโวยวายเริ่มล่าถอยทันทีคนอื่นๆไม่รอช้าวิ่งตามไปติดๆฝีเท้าของฉินเฟิงหยุดลงไม่ตั้งใจจะไล่ติดตามพวกเขาไป สองมือพลิกตลบกวาดเอาสินสงครามจากพวกนักฆ่าที่จบชีวิตลงทุกศพคุ้นหน้าบ้างไม่คุ้นหน้าบ้างหน้า ล้วนถูกตัดหัวจนสิ้นเพราะบางคนอาจมีหมายจับฉะนั้นสามารถนำหัวไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินบางส่วนได้คนที่เฝ้าสังเกตการอยู่ในมุมมืดเมื่อเห็นฉินเฟิงทำเช่นนั้นก็สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว จู่ๆพวกเขาก็รู้สึกว่าหากเทียบกับตระกูลทรงแล้วบลัดฮันเตอร์ผู้นี้ ยังดูเป็นบุคคลที่อันตรายยิ่งกว่าซะอีกฉินเฟิงเริ่มเดินทางต่อบนถนนสายหลักเดินทางในที่นี้คือเดินจริงๆมิได้เรียกใช้งานรถล่องเวหา เผยตัวกันโต้งๆอย่างทรนงไปตลาดเส้นทาง กองทัพสังหารระลอกแรกสิ้นสุดลงตระกูลทรงแน่นอนย่อมส่งคนมาตรวจสอบจุดประสงค์ของพวกเขาเรียบง่ายมากนั่นคือต้องการนำอุปกรณ์รูนมิติของทรงอยู่เหิงกลับมาเพราะสิ่งที่อยู่ภายในมันมีมูลค่ามากกว่าหมื่นล้านแต่ไม่คาดคิดเลยว่าพวกนักฆ่าเลเวล E ที่ส่งไปจะตกตายลงอย่างน่าสังเวชถูกกวาดแทบเกลี้ยงซะเองข่าวนี้ถูกส่งกลับไปยังตระกูลทรงเกิดความโกลาหลขึ้นทันใด สารเลวทรงอยู่ไคโก้ดวงตาแดงก่ำเฝ้ามองวิดีโอบนอุปกรณ์สื่อสารความโกรธเพิ่มเป็นเท่าทวี อย่างไรก็ตามในหัวใจของทรงอยู่ไคกลับบังเกิดความหนาวเหน็บกลายเป็นเย็นเยือกคนอื่นๆที่เห็นท่าทีโกรธเกรี้ยวของทรงอยู่ไคก็ไม่กล้าเอ่ยอะไรกับเขาปล่อยข่าวออกไปว่าอุปกรณ์รูนมิติที่อาวุโสห้าครอบครองมีมูลค่านับหมื่นล้าน อาวุโสเจ็ดเท่าเช่นนั้น นี่เจ้าต้องการให้ผู้ใช้พลังเลเวลดีเคลื่อนไหวงั้นหรือทำแบบนี้ต่อให้ Blood Hunter ตายลงจริงๆแต่พวกเราคงไม่ได้รับของกลับมา ยิ่งไปกว่านั้นแล้วศักดิ์ศรีของตระกูลทรงเล่าจะไปอยู่ที่ไหน ทรงอยู่เหิงเสียชีวิตแต่ทางตระกูลทรงยังไม่ยอมรับฉินเฟิงเองก็ไม่ได้แสดงหลักฐานใดๆออกมา ดังนั้นมีคนไม่น้อยที่ยังไม่เชื่อแต่หากประกาศเรื่องอาวุโสห้าจบชีวิตลงออกไปนั่นไม่เท่ากับเป็นการตบหน้าตนเองหรอกหรือ หุบปากซะคิดว่าเรื่องนี้ข้าไม่รู้หรือไงถึงเจ้าไม่บอกแต่ตอนนี้พวกระดับสูงบางคนคงเริ่มเคลื่อนไหวแล้วฉะนั้นปล่อยข่าวแบบนี้ออกไปนั่นแหละถึงจะดีทั้งยังมีโอกาสมากกว่าที่จะได้คืนทั้งยังช่วยให้ Blood Hunter ถูกไล่ล่าจนเหนื่อยล้ายิ่งกว่าเดิมทรงอยู่ใครกล่าวผู้คนลองคิดตามดูก็รู้สึกว่าคำกล่าวของทรงอยู่ใครมีเหตุผล ข้าจะไปเรียกอาวุโสสามกับอาวุโสหกดูเหมือนว่าคราวนี้พวกเราจะต้องเป็นคนลงมือเองแล้วทรงอยู่ใครกล่าวเป็นธรรมดาที่พวกเขาต้องลงสู่สนามรบเพราะยิ่ง Blood Hunter สังหารผู้คนไปมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเขาสามารถสั่งสมสินสงครามได้มากขึ้นเท่านั้นความมั่งคั่งจะกระตุ้นผู้คนสุดท้ายเกิดการแย่งชิงและทางตระกูลทรงไม่ต้องการปล่อยให้ทั้งหมดตกอยู่ในมือคนอื่นในกรณีที่มีคนสังหาร Blood Hunter ได้ก่อนที่พวกเขาจะไปถึง ถึงเวลานั้นค่อยใช้วิธีข่มขู่เพื่อชิงของมาก็ได้ วิธีการของตระกูลทรงในครั้งนี้คล้ายคลึงกับในตอนฉินเฟิงที่เสนอรางวัลนำจับกลุ่มตู่เซี่ยปล่อยรางวัลเองสุดท้ายฮุบรางวัลเองแทบไม่ต่างกัน แต่ว่านะแม้จะวิธีการเดียวกันแต่ผลลัพธ์มันจะเป็นเหมือนกันกับในคราวของกลุ่มตู่เซี่ยจริงๆนะหรือ บนทางหลวงฉินเฟิงยังคงเดินไปตามเส้นทางของเขา เจ้าตัวทราบดีว่ายังมีบางคนคอยจับจ้องอยู่ในที่ลับตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจคนเหล่านี้ ในเมื่อไม่กล้าเสนอหน้าออกมาฉินเฟิงก็คร้านจะใส่ใจ แต่ในตอนนั้นเองบนทางหลวงเบื้องหน้าพลันปรากฏร่างของคนคนหนึ่งหยัดยืนอยู่ ฉินเฟิงชะลอฝีเท้าสายตาของเขาเริ่มจับจ้องสำรวจ พบว่าอีกฝ่ายสวมชุดต่อสู้ระดับสูงเป็นอุปกรณ์รูนเลเวลดีสีม่วงทั้งบนหน้าอกยังติดโลโก้เลเวลดีสอง แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือใบหน้าของเขาสวมใส่หน้ากากเอาไว้คล้ายกับต้องการซ่อนตัวตน แต่ตัดสินจากผิวหนังของอีกฝ่ายคาดว่าน่าจะชราภาพแล้วอายุต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบปีแน่นอนฉินเฟิงหยุดยืนเบื้องหน้าเขา สวัสดี Blood Hunter ชายคนนั้นทักทายคำหนึ่งกล่าวด้วยโทนเสียงที่ดูคลุมเครือข้าได้ยินมาว่าเจ้ากล้าท้าทายตระกูลทรงข้าผู้เฒ่าขอชื่นชมในความกล้าหาญของเจ้า แต่ปัญหาที่เจ้าผูกเกรงว่าคงไม่อาจถอนไม่มีทางหลบหนีตระกูลทรงไปได้ ฉินเฟิงรับฟังอย่างสงบเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยจบก็เปิดปากถามเช่นนั้นท่านผู้เฒ่ามีความคิดเห็นว่าสมควรทำอย่างไร ข้าได้ยินมาว่าเจ้าครอบครองอุปกรณ์รูนมิติของทรงหยูเหิง เหตุใดไม่มอบมันให้แก่ข้าเล่าแล้วข้าจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของคนอื่นให้เจ้าเองชายคนนั้นกล่าวฉินเฟิงหัวเราะหยันกล่าวประชดประชันเหเป็นความคิดที่ดีนี่นา หน้าอกของผู้เฒ่ากระเพื่อมเล็กน้อยน้ำเสียงของเขาเริ่มแข็งกระด้างข้ายินดีช่วยเหลือเจ้า อย่าตอบแทนเจตนาดีโดยการแสดงท่าทีเช่นนั้น จงมอบมันให้แก่ข้าแลกกับเจ้าสามารถรักษาชีวิตน้อยๆของตนต่อไป คุณนั่นแหละหลีกทางให้ผมซะถ้ายังไม่อยากตายท่ามกลางทุ่งล่าฉินเฟิงกล่าวเสียงจม ผู้เฒ่าเบื้องหน้าเขาคิดว่าไม่น่าจะใช่คนขององค์กรมืดบางทีอาจอยู่ในกลุ่มพันธมิตรมนุษยชาติด้วยซ้ำ ทั้งยังไม่ใช่การดำรงอยู่ที่อ่อนแอแต่อีกฝ่ายดันคำนวณผิดไม่ควรมาหาเรื่องฉินเฟิง ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นเป็นเจ้าที่บีบให้ข้าผู้เฒ่าลงมือผู้เฒ่าประสานมือคำนับหลังโค้งกายก็พลันระเบิดกระบวนท่าสังหารออกมาทันที นั่นเพราะเขาตระหนักดีว่าผู้ที่สามารถสังหารทรงอยู่เหิงได้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดา และตัวเขาไม่ปรารถนาจะดำเนินตามรอยเดียวกับทรงอยู่เหิงใครดีมาก็ดีตอบแต่ถ้าใครยั่วโมหมาก็อย่าหาว่าผมไม่ปราณีฉินเฟิงถอนหายใจ ในเมื่อคุณตั้งใจจะฆ่าผมเช่นนั้นผมก็จะไม่ยั้งมือเหมือนกัน หากผู้เฒ่าคนนี้อยากได้แค่เงินด้วยความแข็งแกร่งเลเวล ดี สอง ของเขา ถ้าสู้กันโดยอาศัยเพียงกระบวนอีกฝ่ายน่าจะสามารถคว้าชัยไปครอง มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ฉินเฟิงจะจบชีวิตลง อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ใจดีถึงขนาดนั้นทุกครั้งที่คุณยิ้มให้กระจกกระจกก็จะยิ้มให้แก่คุณ แต่ยามใดคุณทำหน้าทะมึงทึงใส่มันมันก็จะสะท้อนใบหน้าเช่นนั้นกลับมาผู้เฒ่ากล่าวด้วยความเมตตาทั้งยังบอกจะไม่ฆ่าฉินเฟิง แต่สุดท้ายกลับตัดสินใจแบบนี้ มันชวนให้เขารู้สึกเจ็บปวดนัก ปัง ปราณกำลังภายในระหว่างทั้งสองประสานงากันกำลังภายในที่ระเบิดออกมารุนแรงอย่างหาที่ใดเปรียบ โอบกอดทมิฬ อาศัยช่วงเวลาที่กำลังภายในกำลังยื้อยุด รูนค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอย่างเงียบๆ ลำแสงสีดำยิงเข้าใส่ชายชราโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัว ตอนที่ สองร้อยแปดสิบหก เทียบชั้นเลเวล ดี สี่ ฉินเฟิงเวลานี้ไม่คิดยั้งมือใดๆ เขาควบรวมรูนมืดลงบนมีดมันเลยดูราวกับถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีดำ การดำรงอยู่ของ ability มืดไม่บ่อยนักที่จะพบเจอดังนั้นบางคนเลยไม่ทันสังเกตเห็นถึงมันด้วยซ้ำ ปะทะโรมรันกันหลายครั้งหลายคราว สุดท้ายฉินเฟิงพบช่องว่างจ้วงมีดอาบรูนมืดเข้าใส่แขนของชายชรา แทบจะในทันทีตลอดทั้งแขนของชายชรากลายเป็นสีดำสนิท ผิวหนังเหี่ยวแห้งลงจนกรอบ หากเป็นคนธรรมดาต้องปล่อยทิ้งไว้อีกสักพักถึงจะเห็นผล แต่ผู้เฒ่าอายุมากแล้วดังนั้นเมื่อสัมผัสต้องรูนมืดมันจึงกลืนกินพลังชีวิตเขา สูบจนสิ้นอายุขัยในทันที นี่เจ้าใช้ยาพิษ ผู้เฒ่าคำรามเกรี้ยวโกรธเหมือนกับว่าสิ่งที่ฉินเฟิงทำมันชั่วช้าอย่างไม่น่าให้อภัย แมวดำกับแมวขาวแข่งกันจับหนูแมวขาวใช้วิธีขาวสะอาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแมวดำจะต้องทำแบบเดียวกันซะหน่อย ตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้แข่งฆ่ากันนะ ฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมกันอีกหรือ ฉินเฟิงหัวเราะเย็นชาคว้าโอกาสนี้ใช้ออกด้วยทักษะลับกลืนดารา สูบกำลังภายในของอีกฝ่ายเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง ผู้เฒ่าคือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล ดี สอง ดังนั้นกำลังภายในเหลวที่ครอบครอง จึงมีสองแอ่งน้ำกำลังภายใน เมื่อถูกสูบเข้ามามันก็แปรเปลี่ยนเป็นทะเลเมฆกว่า ยี่สิบ ชั้น กำลังภายในทะเลเมฆในตันเถียนของฉินเฟิงเพิ่มพูนขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ผู้เฒ่าเบิกตากว้างมิอาจรักษาความสงบเอาไว้ได้และ ตูม แรงผลักดันระเบิดออกฉินเฟิงส่งผู้เฒ่าปลิวละลิ้วออกไปทันที ร่างของผู้เฒ่าร่วงตกลงบนถนนจบชีวิตลงอย่างไร้ความยุติธรรม ฉินเฟิงสูดหายใจเข้าออกหนักหน่วง การรับมือกับตาแก่นี่ลำบากมากจริงๆ เวลานี้ตามร่างกายของฉินเฟิงปกคลุมไปด้วยบาดแผลหลายแห่ง ชุดต่อสู้ราชันเองโดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถต้านทานการโจมตีของผู้ใช้พลังเลเวลดีได้ ดังนั้นตามแขนขาปรากฏร่องรอยการฉีกขาดเป็นรูใหญ่ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงเพิกเฉยต่อมันหลังจากริบสินสงครามแล้วเขาก็มุ่งหน้าต่อไป เมื่อฉินเฟิงหายไปลับตาบางคนที่ซุ่มดูก็ก้าวออกมาอย่างเงียบๆและเริ่มสำรวจศพผู้เฒ่า ผู้ใช้พลังเลเวลดีคนนี้เขาเป็นใครกัน ก็ใส่หน้ากากไว้แล้วจะรู้ได้ยังไง คนในบทสนทนามองหน้ากันและกัน แม้ในแววตาจะเผยให้เห็นถึงความหวาดกลัว แต่สุดท้ายตัดสินใจเอื้อมมือออกไป เปิดหน้ากากของผู้เฒ่า พริบตานั้นทั้งหมดตะลึงงันโดยสิ้นเชิง นี่ใบหน้านี้มันผู้นำตระกูลหลี่ ตระกูลหลี่คือตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณชั้นสองจากในสี่เมืองทะเลเหนือ พวกเขาเป็นตระกูลใหญ่แม้ไม่อาจเทียบได้กับสี่ตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก็จริง แต่ตัวตนระดับนี้หากนับตามยศเขามียศพอๆกับระดับผู้นำเมืองนุ่ยหมิงเลยทีเดียว ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้ตระกูลหลี่มีสมาชิกค่อนข้างมาก แต่กลับมีไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จ ผู้นำคนต่อไปยังไม่สามารถเลือกได้ด้วยซ้ำ เป็นตระกูลแกะดำโดยแท้ คิกคิกน่าสงสารจริงๆถึงกับต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่ออกมา เพียงเพราะเงิน สามพัน ล้าน แค่เพราะเงิน สามพัน ล้านที่ไหนกัน ฉันคิดว่าน่าจะออกมาเพราะอุปกรณ์รูนมิติของทรงอยู่เหิงมากกว่า ตระกูลหลี่จบสิ้นแล้ว เหล่าผู้สังเกตการพูดคุยกันอย่างออกรถและข่าวนี้ก็ถูกส่งกระจายออกไป Blood Hunter สามารถสังหารผู้นำตระกูลหลี่ได้อย่างกระทันหัน สร้างความฮือฮาให้แก่ฝูงชน แต่กระนั้นท่ามกลางข่าวลือเหล่านี้ ยังมีอีกข่าวลือหนึ่งเริ่มกระจายออกไปอย่างเงียบๆ ผู้นำตระกูลหลี่ไม่ได้อ่อนแอแต่เป็น Blood Hunter ที่แข็งแกร่งมากกว่า คงจะเป็นอย่างนั้น ฉันเห็นอยู่ว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ แต่พอชนะกลับเดินปลอจากไปอย่างสบายใจ ตอนนี้ Blood Hunter น่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ที่เลเวล ดี สอง เหล่ามือสังหารที่กำลังเฝ้าสังเกตชินเฟิง ดวงตาของแต่ละคนแดงฉานไปด้วยความริษยา คู่ต่อสู้ยิ่งมากขึ้นความมั่งคั่งของชินเฟิงก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้ชวนให้หัวใจของผู้คนเต้นแรง ไม่ต้องกล่าวถึงเวลานี้ไม่ใช่แค่ตระกูลเดียวเท่านั้นที่ไล่ล่าฉินเฟิง วงล้อแห่งสงครามเริ่มหมุนอย่างไม่อาจหยุดลงได้แล้ว บนทางหลวงฉินเฟิงยังคงก้าวเดินต่อไปเขาถึงกับอึ้งเมื่อลองตรวจสอบสมบัติที่ยึดมาจากผู้นำตระกูลหลี่ เป็นไปได้ยังไงกันทำไมเขาถึงยากจนขนาดนี้ ฉินเฟิงพบว่าในอุปกรณ์รูนมิติแทบจะไม่มีอะไรอยู่เลย สิ่งของข้างในนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเต็มที่ก็แค่ สองพัน ล้านเท่านั้น จะน่าสงสารเกินไปแล้ว นี่ใช่หรือไม่คือความแตกต่างระหว่างผู้ใช้พลังเลเวลดีฝ่ายธรรมะกับอธรรม อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นใคร หากเขารู้บางทีเขาอาจจะเข้าใจก็ได้ แต่ฉินเฟิงไม่คิดตรวจสอบสถานะของอีกฝ่าย เพราะจะดีจะร้ายยังไงก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขา สองเท้ามุ่งไปข้างหน้าแต่ไปได้เพียงห้าร้อยเมตรเขาก็ถูกตามรังควานอีกครั้ง พลังสมาธิโถมลงล็อกลงบนตัวเขาจากระยะไกลพยายามแทรกเข้าไปภายใต้หน้ากาก เมื่อไม่ได้ผลก็คอยก่อกวนสมาธิฉินเฟิง แต่ไม่ยอมทำอะไรไปมากนั้นจนฉินเฟิงต้องปลดปล่อยปราณกำลังภายในออกมาป้องกันมัน คิดจะลดทอนกำลังภายในของฉันด้วยวิธีนี้งั้นหรือ ฉินเฟิงตระหนักถึงความต้องการของอีกฝ่าย พริบตาเดียวทั้งคนทั้งร่างของเขาบนท้องถนนพลันวูบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ใช้พลังหลายคนที่ไล่ตามฉินเฟิงมาตะลึงงัน เริ่มกวาดพลังสมาธิค้นหาตัวฉินเฟิง เกิดอะไรขึ้น คนเล่าหายไปไหนแล้ว พลังสมาธิเองก็ค้นหาไม่เจอ Blood Hunter น่าจะสวมใส่อุปกรณ์บางอย่างที่ช่วยบดบังพลังสมาธิ น่าจะเป็นหน้ากากนั่นมันสามารถป้องกันการตรวจสอบได้ ไม่เว้นกระทั่งกลิ่นอาย สมบัติชั้นยอดแบบนี้ไปหามาจากที่ไหนกัน แน่นอนว่าหน้ากากของฉินเฟิงนี้ได้มีประสิทธิภาพถึงขนาดนั้น เขาเพียงใช้พลังสมาธิอันแข็งแกร่งปิดบังตัวตนและวิ่งหมอบไปตามต้นไม้ต้นหญ้าสองข้างทาง ลอบเข้าหาตำแหน่งที่มีคนซุ่มหาเรื่องเขาอยู่ เมื่อพบเจอฉินเฟิงไม่คิดสุภาพเอ่ยทักทายใดๆชักมีดสั้นจ้วงสังหารมือปืนทันที อาร์อีกฝ่ายยกมือขึ้นกุมลำคอร่วงตกลงจากต้นไม้ ฉินเฟิงไม่หยุดเพียงเท่านี้บรรดานักฆ่าที่ซุ่มอยู่รอบๆต่างถูกเก็บกวาดจนเกลี้ยงด้วยความโมโหของเขา หลังจากสังหารไป สี่ถึงห้า คนฉินเฟิงก็เริ่มเดินทางต่อ อย่างไรก็ตามเสื้อผ้าบนร่างกายของเขามีสภาพยับเยินยิ่งกว่าเดิมจากการต่อสู้เมื่อครู่ แต่เดินทางต่อคราวนี้เขาไม่ได้มุ่งหน้าบนถนนแต่เลือกเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางแทน ซึ่งสำหรับคนอื่นๆที่ซุ่มสังเกตอยู่ในที่มืด นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกชัดเจนว่าฉินเฟิงกำลังวางแผนที่จะหลบหนี ภายในมุมมืดหลายคนตัดสินใจก้าวออกมาไล่ตามฉินเฟิงแม้จะกลัวตายแต่ผลประโยชน์มันบังตา สามชั่วโมงต่อมาฉินเฟิงข้ามผ่านภูเขาใหญ่หยุดฝีเท้าลงข้างลำธาร สีหน้าของเขาเริ่มกลายเป็นหนักอึ้ง มีอะไรงั้นหรือคราวนี้ไม่คิดหนีแล้วหรือไงเสียงหนึ่งดังแว่วเข้ามาแฝงไปด้วยความเยาะเย้ยและดูถูกฉินเฟิงจ้องมองออกไปและพบกับร่างของอีกฝ่าย ปรากฏว่าเป็นชายหนุ่ม อายุวัยน่าจะอยู่ในช่วงสักสามสิบปีสูงราวๆ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรดูบึกบึนกำยำผมสั้นย้อมสีทอง บนกายสวมชุดต่อสู้เกราะในที่สวมใส่เป็นสีเงิน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสีเงินของเลเวลดี มันคือชุดเกราะที่ทำจากวัสดุราชันสัตว์ร้ายเลเวลดี ศัตรูคราวนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแข็งแกร่งฉินเฟิงพอสำรวจอีกฝ่ายจนรู้ว่าเป็นใครดวงตาของเขาก็หดลีบลง เจ้าหญิงอี้ฉินเฟิงเปิดปากเรียกชื่ออีกฝ่าย คนเบื้องหน้าเขาถูกนับว่าเป็นหนึ่งในผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคต่อมา ทั้งยังเป็นสมาชิกผู้มีบทบาทสำคัญขององค์กรมืด ในชีวิตก่อนหน้าช่วงที่ฉินเฟิงกำลังจะตายอีกฝ่ายมีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล บี ฉินเฟิงไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจ้าหญิงอี้ที่แท้จะมีต้นกำเนิดมาจากสี่เมืองทะเลเหนือ ตามความทรงจำฉินเฟิงจดจำได้ว่าอีกฝ่ายอยู่ในรัฐตะวันออกกลางที่ตกอยู่ในสถานการณ์โกลาหล แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมารำลึกความหลัง ปัจจุบันฉินเฟิงตรวจพบว่าเจ้าหญิงอี้อยู่ในเลเวล ดี สี่ ศัตรูที่ทรงพลังเช่นนี้ฉินเฟิงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุ่มต่อสู้เต็มรูปแบบทะเลเมฆกำลังภายในของฉินเฟิงในปัจจุบันยังมิได้ถูกกลั่นกรอง ดังนั้นเลยยังคงคลุมคลั่งไม่อาจนำมานับรวมได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือกำลังภายในของเขาที่เหมาะจะใช้งานมีสี่สิบชั้นทะเลเมฆ หรือเท่ากับของเจ้าหญิงอี้เป๊ะๆดังนั้นในตอนนี้วิธีการเดียวที่จะเอาชนะศัตรูคือการโจมตีด้วยกระบวนท่าที่เขาคิดไม่ถึงฉินเฟิงตรึงสมาธิลงบนคู่ต่อสู้ส่งผ่านความคิดในจิตใจ เสี่ยวไปคราวนี้คงต้องขอความร่วมมือด้วย วินาทีต่อมาฉินเฟิงก็โฉบไปข้างหน้า ขณะเดียวกันไปหลีก็หายวับไปจากในอ้อมอกเขา และปรากฏกายขึ้นอีกทีเบื้องหลังเจ้าหญิงอี้ เจ้าหญิงอี้มีประสาทสัมผัสแหลมคม ม้วนตัวหลบไปอีกทาง ฟุบฟุบฟุบสามกรงเล็บแหลมกรีดผ่านอากาศที่บางเบา ผลบอออกมาจากความว่างเปล่าอย่างไม่อาจหาร่องรอย